Facebook ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ เอาคลิปของน้องหมูเด้งฮิปโปแคระที่ตอนนี้โด่งดังไม่ใช่แค่ในประเทศไทย ไกลไปถึงทั่วโลกค่ะ
เออ สุด
ศิลปินเกาหลี ศิลปินต่างชาตินะคะ เอาคลิปน้องหมูเด้งไปแชร์กันเยอะมาก เมื่อวานนี้เนี่ยคือเป็นวันธรรมดานะ วันจันทร์นะ
ครับ
ปกติจันทร์ถึงศุกร์จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวไปเยอะแยะสักเท่าไหร่แต่ขนาดเป็นวันธรรมดา
เออใช่ใช่
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ รอต่อแถวชมน้องหมูเด้งค่ะ อยากจะไปเห็นความน่ารักของน้องหมูเด้ง ตั้งแต่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดมาเปิดบริการวันแรกเลยนะ คือย้อนกลับไปตั้งแต่ 1 มิถุนายนปี 2521 ทางสวนสัตว์บอกว่ายังไม่เคยมีสัตว์ตัวไหนเนี่ยสร้างกระแสได้เท่าหมูเด้งเลย
อืม ดังขนาดนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มี คือก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครดังเท่าหมูเด้งเลย จนสร้างสถิติยอดจำหน่ายบัตรจากนักท่องเที่ยวสูงสุด
เออ
นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 50% ในช่วง 1-23 กันยายนนี้ค่ะ มีนักท่องเที่ยวเข้าชมเอาเฉพาะวันปกตินะ
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์ 4-5,000 คน ถ้าเสาร์อาทิตย์
เออเป็นไงเป็นหมื่นโอ้โห
หมื่นอัพ เป็นหมื่นอัพค่ะ รายได้จากการจำหน่ายบัตรทั้งตั๋วรายวันแล้วก็รายปี เพิ่มขึ้นกว่า 15% และคาดว่าคนที่มาเที่ยวทั้งปีนี้น่าจะทะลุล้านค่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่แค่คนไทยนะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวโซนเอเชียด้วย ญี่ปุ่น จีนเกาหลีน่าจะมาหมด
อืม
หลังจาก live streaming ถ่ายทอดสดให้มีการเห็นน้องหมูเด้งตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันที่ผ่านมา สตูดิโอ live streaming มีคนเข้าชมเท่าไหร่รู้ไหมคะ
อะไร โอ้โห
250,000 ดูกันไปเลยว่าวันทั้งวันหนึ่งน้องหมูเด้งทำอะไรบ้าง และมียอดการเข้าชม 1,400,000 วิว โอ้โห คนชมเยอะมาก เยอะมากจริงๆ เพราะว่าน้องคือน่ารัก
อืม
ในความน่ารักในความสัตว์เด็กของเขาอะนะคะ
ครับ
ทางสวนสัตว์มีการเปิดตารางมาด้วยนะ น้องตื่นกี่โมง ตื่นแล้วก็กิน กินแล้วก็ตื่น ตื่นแล้วก็อยู่อย่างนี้ หลับหลับเฝ้าแม่แบบนี้
ครับ
ส่วนกรณีที่คุณลีน่าจังอะค่ะ มาไลฟ์บอกว่าขอแซงคิวเข้าไปดูน้องหมูเด้งหน่อย
เออเออเออ
แล้วก็ใช้เสียงดัง เรียกหมูเด้งหมูเด้ง ทางผอ.สวนสัตว์บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าว แม้จะไม่ได้กระทบกับหมูเด้ง แต่มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ฝากไปถึงยูทูบเบอร์ถ้าจะมาทำคอนเทนต์ขอให้เคารพกฎกติกาของสวนสัตว์ด้วยค่ะ
อืม ครับ เออ